สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่อู่ยิ่งเจริญครับ พามาชมรถตีดินครับ โฉมใหม่ อยู่กับช่างเปา สวยจัด พามาชมครับ มาอัปเดตให้ FC ได้ชม FC ยิ่งเจริญ โฉมใหม่ครับ บอกเลยเงาตาแตก ดูไฟโฉมหน้าครับ อันนี้ท่ออะไรช่างเปา
เอ่อ
ID
ครับ
มาเข้าตัวไหนตัวนี้เหรอ ใช่ไหม
ครับอัดไปเป็นเทอร์โบอัดเข้าไอดีครับ
เดี๋ยวรอชมครับนี่ ผลงานของช่างเปา
ครับผม
มืดหน่อยท่านผู้ชม พาชมสดๆรอทำสีครับรอทำสี ชมรอบๆ
ตู้ผมมีออโต้ไงผมเอากลับไปแล้วผมใช้ออโต้เดิม เร็วกว่า
ตอนนั้น3,000เอง
นะ
ตอนนั้น3,000
เพิ่มเหรอ ไม่ทันแล้ว
โอ้อยากขายเอาคนนี้ สนิทกันเลยเจ้าของ
เจ้าของ
สนิทกัน ที่เอาอย่างนี้ไปไม่
ให้ดูงานทุกจุด
เชื่อมไม่เป็นเลยเอาเชื่อมให้เป็นก่อน
อืม งั้นเราค่อยๆอัพเลเวลี
เด๋ยวสอบถามสเปครถให้ครับ
ตรวจมาก็โอ้โห
มันก็ต้องใช้
เดี๋ยวจะมี
ให้เป็นนะ
ตัวค้ำตัวนี้
แต่ตอนนั้น
กำลังขึ้นครับ
3,000ก็ซื้อมา
เป็นเหล็กสแตนเลสค้ำ
ทุกวันนี้ช่างคนแก่ไม่เคยใช้ มีแค่ผมกับพี่เดินสองคนใช้ ที่เหลือ
เดี๋ยวสอบถามสเปคให้ครับ
ถ้าได้ตัวกระโดดมามันก็ง่ายขึ้นนะ
ปั๊มก็มาแล้ว
นั่ง ปกติเขาไม่มีเขาแล้วก็กระพริบตาม
นี่ตู้แอร์ ตู้แอร์ใหญ่ครับ นั่งได้2คนครับ ทำเป็น2ที่นั่งก็ได้ตัวนี้ ช่างทัศน์ตัวนี้สเปคเป็นไงครับ
สเปคก็ เครื่องก็เป็นสเปคเดิมก็คือ TCS ปั๊มสายแท้ อันนี้ก็คือเป็นงานหลักๆที่เราทำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ ปั๊มก็เป็นปั๊มเบอร์ 23 แล้วก็ ตัวเดินก็เป็น 12 เกาหลีใหม่ ก็ที่จะมีปรับเปลี่ยนก็คือมีปรับรูปโฉมใหม่
ครับ
โอ้เยอะเลยรุ่นนี้ก็จะปรับมาเยอะ ลูกเล่นใหม่ๆมี ชุดหางก็ค่อนข้างจะใหม่นะเพราะว่า มีการปรับชุดลูกปืนเพื่อให้มัน ทนทานขึ้น ที่เห็นหลักๆก็คือจะเป็น นี่แหละ
โฉม
โฉมใหม่
ใหม่
เอาง่ายๆก่อน
ครับ
โฉมใหม่ เพื่อให้ ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเขา มองยิ่งเจริญบ้าง
ครับ ถือว่าหล่อมากเลยครับตัวนี้ ตัวนี้จะได้ชมประมาณอีกกี่อาทิตย์ครับ
ก็ประมาณอีกสัก 15 วันไม่น่าจะเกินนี้
ครับ
อาจจะช้านิดนึงช่วงนี้
ภายในคันนี้เป็นไงครับ
ภายในคันนี้ก็อาจจะยัง มีปรับเหมือนกัน เพราะมันเป็นที่นั่ง VIP ที่นั่งกว้างนั่ง2คน
ครับ
สีสันก็จะมาแบบใหม่
อันนี้ทำเป็น2ที่นั่งไหม
ทำเป็น2ที่นั่งครับ
ครับ
ก็ ส่วนภายในก็เดี๋ยวรอ ติดตามทางช่อง เจมส์สายชิวไปก่อนเพราะว่า ภายในอาจจะยังรอให้ปรับอีกนิดนึงก็จะไม่มาแนวเดิมละจะไม่ใช่ที่นั่งแบบเดิมๆจะไม่ใช่สีแบบเดิมๆก็จะมีการปรับเปลี่ยนไป
ครับ ครับ ตัวนี้เป็นไอ้ปั๊มลูกค้าถามเป็นปั๊มใหม่ไหม ปั๊ม
ถ้าปั๊มใหม่มันก็จะไม่ได้ เขาเรียกว่าเพลาที่มันจะเป็น standard มาจากโรงงานก็จะเป็นเพลาปั๊มก็จะเป็นเล็ก
ครับ
ตัวนี้ก็จะถ้าเป็นปั๊มเก่าญี่ปุ่นมันก็จะ สามารถเพิ่มให้เป็น เพลาใหญ่ขึ้น
ครับ
แล้ววินก็จะใหญ่ขึ้นโอกาสที่จะปั๊มเพลาขาดก็จะน้อยลง
ครับ
เพราะว่ารุ่นใหม่ก็จะเป็น วิน4ร่องแล้วเป็นสะพาน4เส้น
สี่เส้นเลย
ถ้าเราไปใช้ standard จากโรงงานก็คือเพลาเขาจะเล็ก
ครับ
ถ้าไปโหนสายพาน4เส้นก็โอกาสขาด เพลาขาดก็มีสูง
ตัวนี้ก็ถือว่าเพลาใหญ่
เพลาใหญ่
ได้เพลาใหญ่
ได้เพลาใหญ่
ครับ
แล้วก็วินก็จะ ฉีดปั๊มมากขึ้น
ครับ
โอกาส ขาดก็จะน้อยลงทนทานขึ้นว่างั้นเถอะ
ตัวนี้สเปคหางนี่กี่เมตรครับ
ตัวนี้ก็ยังเป็น2เมตร80เหมือนเดิมนะแต่ว่า ชุดคลาดแล้วก็ชุดเต้าลูกปืนก็จะใหม่
ครับ
แล้วก็ชุดคลาดก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดก็จะหนาขึ้นแข็งแรงขึ้น
ครับทนทานขึ้นนะครับ
ทนทานขึ้นนั่นแหละ เพราะเราก็ไม่ได้คิดเรื่อง เราไม่ได้คิดเรื่องว่า ตีดีแค่ปีเดียวก็ต้องคิดเรื่องยาวๆครับ service เป็นยังไง ใช้งานไปแล้วมีอะไหล่ให้ไหม ถ้าเกิดอะไหล่ตลาดเขาไม่มีทำแล้วเราจะไปซื้ออะไหล่จากตรงไหนอันนี้จะเป็นปัจจัยหลักๆของรถตีดินมากกว่า
ครับแต่ของยิ่งเจริญนี่มีอะไรครบทุกชิ้นเนาะ
ตลอดชีพครับ
ครับ สามารถลูกค้าอยู่ไกลๆนี่ส่งได้
ส่งได้เลยปกติอย่างเชียงรายเนี่ยถือว่าไกลที่สุดแล้วนะอย่างแม่สายอะนะ
ครับ
เราก็ส่งนะถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเราก็ส่งเพราะที่แม่สายรถเรารถที่เป็นยิ่งเจริญก็จะมีหลายคัน
ครับ
เราก็ส่งอะไรได้อย่างพิษโลกสุโขทัยทุกวันนี้เราก็ส่งนะ
ครับ
เราก็ยังส่งอยู่ไม่จำเป็นต้องวิ่งมาที่อู่ก็ได้เพราะว่ามีสเปคที่ค่อนข้างแน่นอน
ครับ
ก็คือเราไม่ได้ทำแบบชิ้นต่อชิ้นเราทำแบบสเปคนี้นะลูกค้าแจ้งมาว่าหางสเปคนี้เราก็จะรู้เลยว่าอะไรชิ้นไหนบ้างเราก็ส่งให้ได้เลย
ครับ
ลูกค้าก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งมาให้เสียน้ำมันเสียค่าน้ำมัน โฉมนี้ก็จะแบบเอาใจวัยรุ่นขึ้นมานิดนึง ท่อเธอก็จะทำแบบให้มันดูแบบ
ตัวนี้ก็ข้างหน้าก็ทำใหม่เลยนะครับเนี่ย
ดูทันสมัยขึ้น
ให้ดูงานนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องรอชมครับตอนเสร็จ อีกไม่เกิน 2-3 อาทิตย์นะ
ครับ15 วันนี้ก็ค่อนข้างจะน่าจะเสร็จแล้วล่ะ
ครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้วางปั๊ม
ใช่พรุ่งนี้ก็จะวางปั๊มวางระบบแล้วก็จะมีค้างยึดกระโคนแล้วก็จะเอาตู้ขึ้นไปประกอบ
ครับ
เป็นชุดขับเคลื่อน
ก็ฝากไว้ด้วยครับ รอชมได้เลยครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ